วันฮาโลาวีนนะครับหวันวันฮาโลาวีนครับใครแต่งหน้าผีมาแจกเครื่องดื่มเกีฬาห้าสิบฟรีคนละหนึ่งขวดโอ้ยแต็มทังสิบกับแจกก็แจ้งจังสิบกับแจงเนะนี่ย้องแม่ไม่หมดแจกแล้วสวัสดีจ้าพี่น้อง <c oughs> บ้าน <c oughs> บ้านหนองคู <c oughs> บ้านหนองคู <c oughs> ตำบ,บล <c oughs> จานอ่าอำเภออำเภอเมียงเออแสดงว่าโู้โหโอ้โหจีบแต่บ <c oughs> ้านลูกสาวไยเนาะ กูหลอกถามชื่อดอกกูจำไม่ได้จ้ะฮะอันได้ก่อบอกก่อนบ่กถือเลขคอยหุนหวยเจ้าซื้อเลขเป็นยีน่ิบย<ะ>ี่ห้อปุ้งิงกัน,กนยังบอกคือเด้พอบอกตัวไหนเอา้าน้ำหนักแปดสี่สิกิโลเอามาจาักิวเดี๋ยคนเนี่ยเอาจวันมรนไสคือบอกออออออบอกคอยแง่จัดอยไปดูใสก่อนคือบอกโอย้ยน้ำเขาา แมนแล้วจักวจนั่งบอกคุณจะแจ้งจ้น้องบ่อลพุนหนึ่งเก่าหนึ่งเก่าดชื่อพี้ยกไปกู่ไปให้พลังกบอกปอกผานพลังตัวคนไทยกับป็นู่ตัวกูชื่อนึ่งเก่าว่านี่ไงชื่ออะไรชื่อแล้วเออเออป้านงเครื่องล่างกันแทะเอาปีนี้บอนโจเราเห็นงเต๋อมางหง พอดีแอแฉันจะมาจากโคราชใช่ไหมเอ็งมาจากโคราชดูดิมาโคราชแม่นมาเอาบุญน้ำดงสาวดีปะแม่นมาเย็่ยมงานบุญมากระถินเออมาจากโคราชมาเนี่ะที่แรกว่าจะขับรถมาเองนั่นแหละออก็มาขับมาจ้ะบ่าหวายตำรวจตั้งดันตำรวจติตั้งดังนตั้งด้านยังได็กโกยังได็กชวนจะกูกินเหล่าแม่สูบบอกไป็พ่อคิดพ่อแห็เลยพ่อจะกินเหล่ากันไดครับว่าจะบอกรถปุ๊บคุณยาย กินเหล้าไหมไปด้านใดก็ถทางด้านนั้นอุ้ยอันนี้ผมเรียนภาษาดื่มมาไหมภาษาเขาราชนี่ยโอ้คนเดิมนี่คือผิดกฎหมายจ้าอ๋อความหมายแบบนั้นความหมายแบบนั้นเออวันนี้เดินทางมากกไกลไกลจากโคราชมา่ศรีสะเก็ดนักขัดบังคับรถศรีสะเก็ดหิวขาบ蒿กย่างแห้งจนตาตีกูก็ได้ัยคือวิกินมาตั้งทับทุ่นนั้นแตง กูหกกินมาแล้วมันย่อยเบริรอดบัานมันลองบอกขอสอบาทก็เลยล่วงไปหากินเขาเห็นเขาเขียนวหว่ัาข้าวลาดแกงเออ,อยกับไปจังบัตเอาอมา,หา่หอยมันบอมเป็นเข้าลาดแกงที่บาตไม่หยังก,กันนะมันเป็นแกงลาดเข่าเหินไม่เห็นว่ากูตางบาัตตังเมื่องมากกับคมันตัวไข่กูขากแท้ะ่ะพีกตามกูกูแล้วบอกกินแม่มันกินเลยเออล่วงเขาเซเว่น ไปซื้อเขากล้องมากล้องหนึ่งร้านสะดวกซื้ออืไปให้เคาน์เตอร์เค้าคิดเงินนี่นั่งนี่ปัญหาขายมอเตอร์ไซค์ให้กูอีกอ้าวกูบอกกูว่ามดตะไช่เว้นคนขายมอเตอร์ไซค์นักหนอกมันโมบีจะเกลี้ยงแก่แก่กูไปเลยมีปัญถามาจากไหนเพราะจะเอาแบบนี้องมาเปิดคนยายเวฟไหมว่าใช่กูขอเล่ว่าเอาไม่หรอกยายขี่เป็นแต่จักรยานเลยื่ะ เขาจะพิษเรายเขาถามว่าอกไหมอกไหมอกไหมเออเอาบาอัตรกู้เงินมกหมอน้องเนี่อุอ้ยกระสีบวกคาโกเนี่ยบริเวเออบ้านจะหนีมาหนีกระตั้งใจยังคักเลยตั้งใจยังเห็นในเฟซบดอกเออรับสมัครออดิชัน่นเห็นว่าจังสีกระลินเฟซเปลี่ยนเน้นหนีเท่าๆนะ <า>ลูกหลานสมัครให้สมัครเฟซให้วันสองเดือนที่แล้วตอนเล่นไม่ไม่ไมไมก็เล่นว่าเป็นดอกเคีย้ยไปก็เคีย้ยมากเนาะเออเออวันที่เราไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแต่เห็นมูเขาโพสบ้านพ่อมันไต่กลุ่มว่าสิแสดงความเสียใจน้ำเขากดบ่าเป็นก็จะได้แบบกดนิ้วโป้แล้วเอี้ยวเข้าดูนี่เขาโทรหาตัวจิเกียรติมาหมดบ่เนี่ มีมูอยู่สามคน,มนหลักเลยว่าจะถีบเคี้ยบไปอีกไม่พ่อวะ่ะเออรับสมัครออดิชั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงจำนวนมากวายมาไกเลยแหละบ่อยจกากเท่านั้มากม้ามือเนี่ยเออเพิ่นเขียนได้ซีเดลลออือนที่แล่ปวดอะลองหน่อยเดือนที่แล้วเออเอาอู้คู่มาจมา้าก็เปนไปตั้งวงสองหรอครับกูเปิดร้านเวรนี่แม่โว้ยลองพิเป็นสิดีนี่จะสิมาเนี่ยมันเป็นได้แต่เอาปากมันอยู่ แต่หากว่าดอกบองอกันอะไรเดี๋ยวนี้ขอลัอกตั้งแต่อายุส่หเท่านั้นครับวกันี่แล้วสินะนี่อายุนี่นะพ่อซอคูนี่แหละอบที่เอาบอลมาอลงเสียงแค้เละฟังเสียงเนีั้องได้นเพลงนี้ขอความเมตาเห็นใจจากด้วยน้องชาวหนองคูนะคะ you yeah. ย่าง,ง,งื่ินรักวัดวังไห่ก็ว่า,าอโอโอขอบคุณนี่แม่เออขอบคุณหลายๆป้ากูก็ว่า,า,า,าแม่นผู้ใดญสูบเป็นใคล,ล่ะเลยอุ้ยแล้วหักวกระขายที่ได้มือเนี่ยเอาทีแม่ขายนี่เจ้าของที่นาราชาที่ดินเนีมหาเศรษฐีเมืองสิงห์เกตยด้ิหนิอุ้ยนี่แล้วใครเนีไ่ไหนล่ะเอ้ยขายที่นั่นก็หลังเงีาชัยแล้วเป็นใครเด้๋ยวไล่หาสิก็ข้าก็เนี่ยมาท่างนี่มาท่างอีสานใต้มันต้องจุกระจุกระร้องเพลงกันได้ไหม จุ่มจ่จุ่มจ่าระแมวเอาบองบอลกรุบกรุบขีเนียเพราะว่ามันเอาสีสีสเก็ตเนี่ยไม่ไหลภาษาวิอาเลนีเลียงเตอร์โอนอีนาโอลาโนเนียงเงาวันนี้การดาอยู่นนาย กันที่นุ่มสีสเก็ผ้าสาวควนควนพังแล้วบมวนทำเบายิ้มกินไปไปโตโตฮรักร้อเต็มแล้วจ้ะฮะรักร้อเต็มแล้วจ้ะกแกแกแกกแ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 แกแกแกแแกแกแาดกแกแกดกแกดกกูกแ้แกแกแกกแักูได้แกแกกแกแกกผัวก ว่าออยู่นี่ล่ะพอโรงเรียนนี่นะต้องการคนเสียงใหญ่เสียงใหญ่เสียงผู้ภาคเรื่องภาคนิทานนี่าบ่มีผู้ภาคใครได้นี่บ่เออภาคใครจ้าบ่ายเนี่ยเอาเสียงใหญ่ๆเสียงใหญ่ๆสวัสดีพี่น้องจอโจนเป็นไงสบายดีกันทุกคนบ่สบายดีไหมคิดถึงนะจังคิดถึงนะจังเป็นไงได้กันครบหมดอย่างเงินหมื่นได้ได้ยัง บอกแล้วไม่ทำหมัดคนจนไม่ทำบัดโถ่เดี๋ยวก็ทุ่มไปยหัวเดียบว่าจะทำเลยครับแต่ว่าเขาไม่ทำให้ิแล้วก็ลงทะเบียนดิจิตอลในหลงแต่คนแรกเลยว่ะวันใดเลยแต่ว่าจะสิได้งี้วันใดเสียกตั้งไม่เลยต้องการภาคเป็นเรื่องเป็นราวเป็นนิทาพเป็นเล่าเสียงนี้เสียงง่ายๆดิจัดเป็นว่าเพราะว่าเดี๋นี่บอสโจก็รังสิสางหนังครับหนังเรื่องขายอ้อ เดี๋ยวนี้บวงสรวงไปแล้วบอสําเร็จบวงสรวงไหมวันที่11ธันวาที่บวงสรวงได้ที่ม่านบุกับผู้เขี่ยวไม่บุกเทสนิว่าหนังเรื่องรักทรงนี่มาเขียนให้โดยเฉพาะเลยเป็นเรื่องที้รับขายอ้อหลังจากจบขายอ้อแล้วสั่งต่ออีกสั่งต่อเรื่อยังขายข่าฉลองเอาเองเขามาเดี๋ยวน้เอาต้องการนักพากย์บอโจกําลังหาเลยเดี๋ยวนี้เสียงใหญ่ๆครับว่ามาทำไม บ้านแห่งปรดักชั่นภูมิใจเสนอให้เสมสาษาไทยโดยคัมบ,บัสหน้านุ่งน้ำป่าอเมสอนยังมีฝูงกอริล่าอยู่ฝูงหนึ่งซึ่งกอริล่ากลุ่มนี้จะน่าตาลไมาท้ายคนคนมากทำมาหากินดตาภาษาของกอริล่าในฤดูหน้าฝนกอริล่าจะหากินลำบากยากนะแต่ในฤดูหน้าแล้ง กอริรล่าตัวผู้จะสักหาตัวเมียเพื่อมารสมพันธ์กอริล่าซึ่งเป็นสักรายากและเหลือน้อยที่สุดไม่ทางนีพ้พอแหลมพอแหลมฮะพอแหลมอุ้ย <c oughs> นายสมบัติพิลาจันหรือแหลมทองการแพทย์เกิดเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมพุทธศักราช2492 ุริอายุ75ปีในขณะที่เขาจะมีชีวิตอยู่เขาจะเป็นคนที่น่ารักต่อครอบครัวเป็นคนที่รักครอบครัวมากเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมเป็นอย่างดีอยากว่าเขาจะไปหาจุดบ้างไฟทั่วประเทศบังปีบ้างไฟแล้วก็ซุกวันนี้ก็ไปวันนี้ก็ไปได้ยินข่าวว่าเสียมาเมื่อเย็นนี้เขาจุดธูปแหลมตื่นนึกว่าบ่างไฟขึ้นแหลมทองวันนี้ก็เสียบุญชาา อโอ้ยแหมมึงมาแล้วก็ดีกำลังภาคเรื่องอยู่พอดีเลยโอ้าภาคแบงเอ๊ะเจ้าองคงจะไม่ได้มาวันนี้จะบอกข้าหน่อยได้ไหมข้ารอจะตำนานรู้บ้างข้าไมหน้าเจ้าเหมือนลิงมากเลยทุกคนโอ้ยแต่แล้ที่ว่าจะขอคัดเนาะที่ว่าคักจะได้พากหนังเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ดีใส่มันมาเป็นงานสดเลยเนี่ย เมื่อะวลาจบเป็นอยางไรเจ้าตายมึงดิบ้านมันบ่ตายบ่เป็นอย่างอ่านไว้ก่อนแหลมเวลามึงตายยี่ดีสิได้บ่ต้องอ่านเพราะว่ารมบัติมึงในธนาคารมือเผาในจังนใดก็บบ่ได้เผาเพราะว่ารมบัติมันเงาเป็นเงินดางมึงยิไป่ยากตายหาสิแตกอย่างปีนี้เจ็ดสิบห้าปีมันบ่เดี๋ยวกูไล่บิึงเจ็ดหกนั่นัยังอยู่ได้อีกสองปีแน่วันนี้สองปีกูว่าถ้าตายพอๆมึงหุดแน่ พระอาจารย์กูจเป็นอ่านไม่ทาฟองพุทธิน่ะเฮ้ยพระอาจานกูจะแห้งคนมาขึ้นมะพร้าวมไม่อ่านเป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่สวยไม่งาม่าหรือว่าอ่านประวัติก้อนหนาเพราะยังได้เพราะยไัได้ตายเข้าใจว่าการแสดงบังเมื่อนี่งานลูกสาวนีว่งานยีหล่าวของหญิงเนี่เล่นในที่ให้นอ้องเบิ้งเนี่ยมาแต่ลายหมองลายแก่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเออมึงสิมาใช้อารมณ์จริงเห็นอย่างแหลมเซลหมอเฮ้ย <laughs> เลยน้ำเด็กกะติมาเป็นแบบนี้อ้ย่ดก่ยัไเสียแงไรวไม่ใช้ไนกพี่ยูให้เสียเลไปเลยไอกูนะบ่อทออนำอบ่อบ่อนคุณเด็กปลายแดงได้แก่แหลมทองเห็ดสมลิ พ่อกับแม่สุคดีมาไหนแล้วมาไหนมาไหนจับมันไลยจับมันไลยจับไปเห็นยังกูสีนีโอ้ย เปลาพีมาไหนมลมิปีเป็นอาวุธเอ้อยอยากเห็นเงื่งอนนังเเล้เขาเป้าปอยาเบิองดเอาไหวเป้าคืนมีตีนิยตีนินเพิ่งมาาปากเถอะีาก็เกมาเพราะวันเดียกััังและเกิดแรงรักระอภัยมณีเป้าึ้นปุ๊กผีเสือสมุทรลูเก็มาจากาานาเลยจากทนเล ไใบบเขาผู้ไดบานอย่าเออเหยั่ไหมเอากระเช้าย่ต้องขันข้นหวานจไหนต้ด,ดีเราใหยังบ้านเขาวนซึมกันเหมือนกับ่ให้ยังไหนห้อง,ง,องน้ำหลายๆต้องห้องน้ำดีาห้องน้ำดีเราจะ<อ>ไปให้ยังไงน้ำบ่มมไหลไห้ไหมเจ๊ติป<ะ>อ,อุจระใสใสแม่งจะฮะแม่งจะ ชีชีเางเศริจคกินข้าวกินน้ำอู่ม่รัสดีพี่ร้องชาวบ้านนองพันโลงค่ะแม่งนองพันโลงงน้องครูกับพันโลงอยู่ด้วยกันเลือดเลือดเสือเสือใส่ห่อนหลอดไฟยราณเลยก็หลายแรลบานหลายต่อผู้ไดกับมังมบุญงานลูกสาวเนาะชื่อบ้านละเท่าไรล่ะแม่ รอยเศร้ารอยเต้าขันหาบัดลอยสิหลายคนดีอยู่เรื่อยออมาจานผู้สได้เลยครับนั่นเอกเอนเตอร์เทนเมนต์เลครับใจท่่นเนี่เอกพ่ออุ้งอินเสียใจเร้อพราะนญ่เอกกวนสิเรนนี่หน่อยถามราบเบอร์ได้ยังแล้วได้ไถ่ยืนเซีบอยู่หีแเราเนี่ยเกาหล ไสิกินเรียกคักบอลเดนี่ไยตั้งทีกัน้องเวอน้องเวอร์ล่ะไม่้องเวอร์่ะป้ามายางมยังมะนิฮะยางมาพี่ยางไปเพราอะไรยังคือยังไ้แม่จาไปยังแม่ไกคนนีุ้ปะน่ไม่เงียนี่รคอยสั่งสั่งเราเห็นยังว่าจะถอดบวบาร์้เสียยี่สิบาทบานั้นงานการผู้สดีท่าบุน้ำพืเออเออ ไม่เห็ดกับมาเห็นบุญเมื่อนี่เป็นบุญกระถินบุญกระถินต่วบุญยังสอาดเมื่อกระถินเป็นบุญพระเวทป้าที่เาเป็นตัวคนี่มีป้ามั่ก่อนฝนตกเราบีบมากัะฝนตกมากมื่อนี่ฝนบ่อตกบ่ตกเราเหมือนตาพันฝนละนันคนกระถิ่นเรื่องนเก่านอนอวยยังงามเด้ยเวอมันยังงามบ่ไดดขวอญจีไรหัวาหนาออกดูดิ ตมได้ว่ะ่อยเลนตลกก็ดีบัตังชุดเล้าว่าสั่นจอมทอยอย่างเนี่ยว่ามันเขาเ่าใจปีิด้เขาโจามม้ยอ้ยด่างอี่ันเพือเป็นฟองเียนันรรมีการ พระอยุดกัจะเป็นเพลูกเพจเต้าเอนใครวัดถอนออกเราใส่สองขาเพราะมันเขาเห็นใครบ็นลูกพยาบันไครพวกพอดีมากีเลกายคนปีนั่นเอาไปให้แหลม <c oughs> ปลาพอดีแห,หลมจะขึ้นรอขังแตบพันน่ะเช็ใได้เวอร์เลยนพอนี วอ้ยแม่ยกกระพอ,อยกกาเท่าได้กันครับเดาเอาไปไปไปนี่นักพวกเมือไปไปยูนี่ไม่ยืดจืดน่อยนี่ไม่ยืดยืนไปใส่ลรามบนี้แล้วโอ้ยสิบแมตทาหายยังครูม,มามาตักตันันิตกกสิรอดพีรีบบอเดียวคอยเบิงเลือตัดสมือไป เตัดเบอร์แย่แหลมกับแย่เกินเสมอพน้ามาบังคับหมอน้องนก็มาถามหาจ้ะเอากูมาไหนนี่นี่เดี๋ยวมาเดี๋อะไรลงอาไรลงอะไรลงเป็นอย่างอีกเลยของเออเล็กถอดตมจัหไวใจจริงเลยจากใจจริงเลยอี่างพหัวจากากากตงเปยงพนาร้านตลกลินไม่ได้หัวมีกายหลินแบ๊สองหงนพี่ต่สีสังเกตปีนี้สีสังเกตเริ่มมาอีกแล้ว บ้านละสี่กิโลเมกรงจะมาได้ไปไกลก็กัเลยนเก้าอันเก้าอยู่นี่ล่ะกูจกาหยได้ด้วแต่พอคนไหนไปู้ขู่ลยเ่วันนี้าพนาไรหอย่รอยงี่นากโยบเพราะหอยุ่นยบยังพน่าผู้ใดจมดูหัวกะิไล่ออกขึ้นกันวันหนึ่งเราล่าไปราชการแต่ลกาขาหามือ่าหลักลาหมือไปเบิรอนฟุงสอแม่นัง ปิดพีดก uh. ินทองเขาใจผิดปะใหญ่พี่พีดเขาใจผิดว่ะเอากินทองจังแดงเจ้าหน้าวากูพีดทองโอ้ยเฮ้อีกย่างมือปินทองปิีดนะถ้าเป็นตัวอย่างนี้เป็นทักอีกซีว่าจใจไหนเจ้าหน้ามาโอวยไปวุ้นกอนมึงมาผิีดมองแล้ว ยามามะแมกตีกูเป็นพระอภิมาณีพระกิ่งเจพระอภมาณีปีตีกระันฟังกันแน่นะพระอภยมาณีมันคือลิงจราดนบคือเิงันเองลร่งมันดื้อมันคือปุ๋ยก็เป็นพระกินข้าวให้หนูเน่ยบอบ่เป็นดอกเลี้ยงเลาเขาดีแล้วเอาปามเป้าปีไปหามเบอร์หน้าเย็กของเลี้ยงนางสกปรกใจเยกเจ้านางสกปักจจมากพีเลี้ยงแล้ว ขณะนี้มานอนกำลงังสูบซาบ้านอนล้วานทอนันสิ้สองปีนอกจากหา แมงบเบียผีแมงกับเบียผีนนี่ี่กันนี่นนมนที่ะปีเพื่อนอมโนราห์นี่ไขรแมยมโนราห์มนไใครแต่ว่าใครหลุดนี่แหละสิไปซักร้านสิไปเล่นน้ำสสยหลวงอนโนดาสายตาก้ตองเ้ยเดียวเดียวเดียวงไอ้กแจมีสมพระดุมันพระแม่สงพระด สมนำมาอาบพี่เิงพี่งเันยังลงฉีใส่มือเาจีางแม่แมมึงผิวเอาอสิส่วนวัดแน่นางล้ไปเองที Australia. ่ใครว่า <necessary> <shit> ันก็เป็นลูกโป่งสดี สิภาคขนักผีเสียสมุนออกมาผู้ไรอิงไปนักดีในสนานั้นนีเสียมจะมาตอเช็ไรีเสียสมุ็ได้ตามหาสนาไพบัดีด้วยค้ยมันมีสิทธิ์ใช่ไหมอน้อัเพงขึ้นอนอสีสามเอาียวปุ๊บไน ออกมากกัชับกระเชงว่านั่นดูอะไรชัดเจนนกเออเอาดีนะในคณะข้างนั้นนักพิเศษสมุก็เด้ตามหาพระไพมณีด้วยแรงเขาไปบ้างแรงเขาไปอีกแงเข้าไปแเขาไแรงเข้าไปแรงเข้าไปเข้าไปเือรานนี้ด้วยแวาไกแรงเข้าไปอกแรงเข้าไปแงเขแรงเข้าไปแเขาไปแรงเข้าไปงเาไปแงเข้าไปแ้าไป้าไปเข้าไปแรงเขาไปแขงเขเข้าไป้าไปข้างเข้าไ้าไปแาไรงเขงเขาไเขาไปแเขาไปเขาไปงไปแงเขเขาไปแงเขาไป ดูปาการะไพมน <S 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 right. right. oh, ีด right. ้วยครับซูฮีว่็หายมาแต่เสร็จใกิส้นซูผู้ใดนี่พระอไพมนีไเอกไพเอกวะเอ้อเถาพุนป่ล้ำน้ำดกเอาชอบีแม่พึงีพี่มาวน้อกว่าเเพมทธผู้ดมึงเป็นใจร เป็นพี้แกสมุดรูดีไม่มั่นพีแกสมุดมันต้องเป็นอยังพีแกยิปโปมาลังเอาไว้หนุนมาลัังน้ำหนูละในเวลทางนั้นสองพู้หญิงมุมบ่อยแบลก็ได้ดืนทางมาจากเขาอย่างหา่